ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับผมเอกธนกรวงปัญญานะครับ Content Creator ของ The Standard หลังจากปักหลักมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่สภ.เมืองนครสวรรค์เราก็ยังปักหลักจนถึงเวลานี้ 22:49 น.จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่สภ.เมืองนครสวรรค์ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหลายคนคงได้ฟังการแถลงข่าวของผบ.ตร.ร่วมกับผู้กำกับโจ้พลตำรวจเอกทิติสันนะครับที่มีการจับกลุ่มกันจากสภ.แสนสุขมาที่สภ.กองปราบปรามนะครับจนกระทั่งตอนนี้อยู่ที่ กำลังจะส่งตัวมาที่สภ.เมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นสถานีตำรวจที่ อดีตผู้กำกับโจ้นั้นเคยเป็นผู้บังคับบัญชาที่นี่นะครับวันนี้ผู้กำกับโจ้ก็จะต้องกลับมาที่นี่แต่มาในสถานะที่ต่างออกไปนะครับซึ่งเวลานี้สังคมเองยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในหลายคำตอบที่สื่อมวลชนมีการซักถามในเวทีที่กองปราบปรามนะครับหลังจากที่มีการจับกุมแล้วนำตัวไปแถลงข่าวโดยวิธีการโฟนอินผ่านมือถือของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มีการ พยายามที่จะ บอกว่าการแถลงข่าวนั้นก็เป็นเรื่องของสิทธิของผู้ต้องหาในการที่จะตอบคำถามแล้วอาจจะถูกใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ครับที่สภ.เมืองนครสวรรค์มีสื่อมวลชนมาเกาะติดอยู่ที่นี่ตอนนี้ฝนค่อนข้างตกหนักนะครับคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามของผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามของผมนั้นคือสถานี กองบังคับการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับตอนนี้เริ่มมีการจัดเตรียมพื้นที่นะครับเอากลวยมาตั้งแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็มีการนำเอาแนวกั้นที่เป็นเนี่ยครับเชือกสีเหลืองเนี่ยก็เริ่มเอามากั้นไม่ให้ มีการผ่านในจุดที่ มีการกำหนดไว้นะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเอาเรียกว่าแผงเหล็กนะครับที่นำมาตั้งเป็นแนวไว้ที่บริเวณจุดนี้นะครับซึ่งก็คือทางเข้าของสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยครับฝนค่อนข้างตกหนักนะครับคุณผู้ชมแต่การเตรียมการรอรับ ผู้ต้องหาอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็มีสื่อมวลชนมาปักหลักรออยู่ที่นี่นะครับ ก็รอนะครับว่าจะเดินทางมาอย่างไรก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการเดินทางมาโดยเฮลิคอปเตอร์บ้างนะครับบางส่วนก็บอกว่าอาจจะเดินทางมาโดย รถยนต์นะครับเพราะว่าจากกรุงเทพมานครสวรรค์นี่ก็ราวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะครับถ้าเกิดว่ามีรถนำขบวนรถไซเรนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับอันนี้ความเป็นความเคลื่อนไหวภายในสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับเนี่ยสื่อมวลชนก็มาปักหลักตั้งกล้องรอแล้วนะครับตอนนี้มีการกำหนดพื้นที่เขตในการที่จะ เตรียมตัวต้อนรับผู้ต้องหานะครับรับเอาผู้ต้องหามาที่สภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จะมี จุดนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ต้องหา5คนก่อนหน้านี้ก็มีการ คุมขังไว้ที่นี่ก่อนที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วสุดท้ายก็ศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับก็รวมทั้งหมด5คนวันนี้เวลานี้จับได้ทั้งหมด7คนตามหมายจับแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่7คนนะครับตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์ก็ถูกจับกุมทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเพียงแต่ว่า อีก2คนที่ จับได้ล่าสุดจะ มาถึงที่นี่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับแล้วก็คงถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการเพื่อที่จะขออำนาจศาลในการฝากขังนะครับ เนี่ยครับ ชมเมื่อเช้านี้นะครับเราก็พาไปดูบ้านกาแฟซึ่งเป็นจุดที่ ลงมือในการคุมถุง คุมศีรษะของผู้เสียชีวิตนะครับ การแถลงข่าวของผู้กำกับโจ้เองนั้นก็ ถูกตั้งคำถามกับสังคมในหลายคำตอบเหมือนกันนะครับว่าเหตุใดถึงมีการลงมือเช่นนั้นรวมถึงกรณีของการที่ มีผลประโยชน์ร่วมขัดแย้งหรือไม่อย่างไรนะครับขณะที่ ผู้ต้องหาเองก็บอกว่าเป็นลักษณะของการทำเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ รีดเอาข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับคดียาเสพติดนะครับแต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการทำครั้งแรกนั้นดูจะ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ดูจะรู้ว่า เป็นการกระทำแบบไหนอย่างไรนะครับนี่รถข่าวก็ แวะเข้ามาเริ่มมากันหลายสื่อที่ยังปักหลักอยู่ที่จุดนี้นะครับ ที่สภ.เมืองนครสวรรค์ก็ มีสื่อมวลชนเนี่ยนะครับมาเกาะติดแล้วก็เป็นภาพมุม กว้างๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็เริ่ม จัดพื้นที่จัดสถานที่ รอรับผู้ต้องหา ที่วันนี้ผู้ต้องหาก็คืออดีตผู้บังคับบัญชา หรือเป็นหัวหน้าสถานีที่เนี่ยนะครับเป็นหัวหน้า โรงพักสภ.เมืองนครสวรรค์ซึ่ง วันนี้ก็จะมาในอีกสถานะหนึ่งในฐานะผู้ต้องหานะครับตอนนี้ก็ ต้องบอกว่า รออยู่นะครับก็คงใช้เวลาในการเดินทางแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับคุณผู้ชม มีรายละเอียดที่น่าสนใจเดี๋ยวจะกลับมาแต่ว่า ก็ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังรีแคปให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงอย่างนี้นะครับว่า หลังจากการเกาะติดวันนี้ตลอดทั้งวัน ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเอาผู้ต้องหา5คนที่ ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้นะครับไปขออำนาจศาลจังหวัดนครสวรรค์ในการ ฝากขัง มี1รายเท่านั้นนะครับที่ ยื่นประกันตัว หรือขอปล่อยชั่วคราว ก็คือ10ตำรวจตรีที่ปรากฏภาพร้องไห้ แล้วก็มีการพูดว่าขอความเป็นธรรมให้ตนเองนะครับหลังจากนั้นอีก4รายนั้นไม่มีการยื่นขอประกันตัวนะครับ แล้วก็4รายนั้นสุดท้ายแล้วศาลก็อนุมัติฝากขังนะครับทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำทันทีนะครับในขณะที่ ผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยก็มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวโดยที่พลตำรวจ ตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ประสานงานก็ไปรับตัวที่สภ.แสนสุขเพราะว่าตอนแรกก็เหมือนอยากจะฆ่าตัวตายนะครับแต่ว่า ก็ อยากให้คำนึงถึงองค์กรตำรวจภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจที่เสียหายไปนะครับสุดท้ายก็มีการ เข้ามอบตัวแล้วก็มีการแถลงข่าวที่กองบังคับการปราบปรามล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รวมถึงอีกคนหนึ่งคือร้อยตำรวจโทธรณินนะครับซึ่ง ก็สามารถจับกุมตัวได้ที่ เพชรบุรีนะครับตอนเวลานี้ก็พยายามที่จะนำตัวเข้ามาที่สภ.เมืองนครสวรรค์เหมือนกัน ในทางคดีนะครับคุณผู้ชมเราก็ต้อง อธิบายกันว่าทำไมถึงจะต้องกลับมาที่สภ.นครสวรรค์เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เป็นสถานีตำรวจพื้นที่ เกิดเหตุที่เกิดขึ้นพูดง่ายๆว่าเกิดในโรงพักเนี่ยแหละครับแล้วก็จุดเกิดเหตุก็อยู่ในโรงพักฉะนั้นโรงพักนี้ก็เป็น พื้นที่ในเชิงอำนาจทางกฎหมายในการที่จะ รวบรวมสำนวนรวบรวมพยานหลักฐานคดีในการที่จะต้องดำเนินคดีต่อไปแต่อย่างไรก็ตามในอนาคตก็ต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมว่าจะมีการโอนสำนวนไปให้กับ กองปราบหรือหน่วยงานอื่นหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะวันนี้ก็มีเจ้าที่กองปราบนะครับที่เข้ามา ที่ สถานีตำรวจภูธรสภ.เมืองนครสวรรค์เช่นเดียวกันนะครับมีตำรวจหลายหน่วยนะครับที่มา ปักหลักอยู่ที่นี่มา จัดการอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับก็ มีข้อมูลนะครับว่า ล่าสุดก็ยังไม่ได้มีการโอนสำนวนไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะต้องส่งตัวกลับมาที่สภ.เมืองนครสวรรค์เพื่อที่จะดำเนินคดีหรือขั้นตอนการจับกุมหลังจากนั้นก็อาจจะต้องขออำนาจศาลในการ ส่งฟ้องฝากขังนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ สถานีตำรวจ ภูธร อำเภอเมืองนครสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานีที่ผู้กำกับโจ้นั้นเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาแล้วก็มา ก่อเหตุอยู่ที่บ้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามกับตัวตึกของสภ.เมืองนครสวรรค์ ในสภ.เมืองนครสวรรค์เองเนี่ยภาพของผู้กำกับโจ้ก็ยังปรากฏอยู่นะครับก็ ยังไม่ได้ถูกนำออกในแง่ของการเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วน การแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนั้นก็คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับในแง่ของการ ถามคำถามจากสื่อมวลชนและก็การตอบคำถามจากตัวผู้ต้องหาเองนะครับก็เชื่อว่า วิจารณญาณของประชาชนก็จะสามารถที่ จะเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์กันในส่วนของรูปคดีหรือว่าการดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นก็จะต้องว่ากันไป ตามตัวบทกฎหมายนะครับรวมถึงองค์กรอื่นๆในหลายภาคส่วนที่วันนี้ คดีของผู้กำกับโจ้เองนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การพูดถึงเรื่องของการที่ มี การฆ่า ผู้ต้องหาเสียชีวิตนะครับแต่ว่ายังพูดถึงเรื่องของคดีรถหรูคดีเลี่ยงภาษีคดีศุลกากรต่างๆที่มีลักษณะการเลี่ยงภาษีหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่ง ก็จะต้องเป็นการสืบหา พยานหลักฐานสืบหาข้อเท็จจริงหรือเป็นการดำเนินคดีต่อเนื่องจากนี้ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นสรุปภาพรวมเป็นรีแคปให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเป็นบรรยากาศเบื้องต้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ